ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ้อกันอีกแล้วจ้ากับน้องเคทหลังจากที่ให้ของขวัญเอื้อยดาวไปแล้วก็สิไปให้อาอูจ้าบ่แม่นเลาเบิ่งไลฟ์สดเอื้อยดาวอยู่บ่
จักแล้วบ่บ่เห็นได้ล่ะ
ลืม ลืมข้าวลืมข้าวตั้งแต่คิดฮอดแล้วนี่เดี๋ยวสิเอาของขวัญไปหาอาอูอยู่บ้านจ้าพอดีจะเข้าเรื่องไปหาซื้อของมากินแลงจ้าวันเกิดเอื้อยดาวแล้วก็สิไปซื้ออิหยังก็สิพาหนูไปชุดนักเรียนนะ
เออ ไปกับไป
อยู่ร้านหยังล่ะลืมแล้วแต่ว่าจำหม้องได้อยู่
นั่นล่ะ
จำชื่อร้านบ่ได้เดี๋ยวสิไปเอาชุดนักเรียนนำจ้าแล้วก็ไปซื้อของก็เลยว่าสิเลยเข้าไปบ้านอาอูจ้ากระต่ายเอื้อยดาวซื้อถ้วยมาใส่ให้มันแหน่เด้อ
เดี๋ยวมันนอนเฮ็ดดังยุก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 เยอะ
มันกินอยู่มันกินเป็นบางยี่ห้อคือเอื้อยดาวกินเป็นบางยี่ห้อคือจั่งของอันกระต่ายเทไว้สองมื้อบ่กินเลยมันว่ามันยี่ห้อเก่ามัน
หนูเขียนหนูลืมเอาหนู
อะหยัง
หนูลืมเอาอันแนวหนีขาหนูน่ะ
โอ้
ลงไปเลย
เดี๋ยวขึ้นรถก่อนจ้า
หนูเอ็นบ่ขึ้น
ครับ ไม่มีการตัดใดๆ ครับ
บอกเขานอนใจนะบอกเลยจะทันทีเลย
เนี่ยเราจะเข้าอำเภอจ้าที่รักเป็นโซเฟอร์โซเฟอร์อยากหัวหมู่บ้านเหยียบคันเร่ง
เริ่มมาระบบมันอัตโนมัติเนาะ
บอก บอกให้หนูเหยียบแหมหนูก็เหยียบเหยียบให้กันเดะแต่ว่ามันบ่ไป
แล้วเข็มขัดด้วยนะ
แต่เราก็จะเข้าอำเภอแล้วจ้าฮอดบ้านอาอูแล้วจ้าแต่ว่าจักเพิ่นอยู่เรือนหรือบ่
ไปน้องเกียรติลงก่อนได้เอ่ยตามไป เดี๋ยวไปเลยมอง
ก็สิว่าอาอูบ่อยู่ซะล่ะเดี๋ยวเด้อพ่อนมอาอูอยู่บ่จ้าครับจักอาอูอยู่หรือบ่จ้าอาอูเด้อจ้าอาอู
เอา
ได้ของมาให้
โอ้ดูนะ
อาอูก็บ่ได้แต่งหน้า
ดูนะอาด้วยวันนี้อายังไม่ได้
มันมืด แต่ถ้าหน้าพี่จะสิแกล้ง
อุ้ยของขวัญวันเกิดเมืองหนาอาเด้อบ้านเนี่ย
นะ น้องไปใส่อาอู
น้องอยู่ในห้องมาพี่ก็ได้มาอุ้ย
ได้ลาก็มาถ้าอยู่ในรถแล้วบ่ได้ลงมา
ไล่ไหนหนู
อือรู้จักหนูก็เบิ่งบ่เป็นคือกันหนูเห็นแต่รูปเห็นว่ามันงาม
โอ้ผ่านอาให้หกเก็บที่นอนหน่อยเอานางนี้ลงอันเปาสะอย่างเมื่อวาน ไม่รู้น้องซักอะไรไว้
จ้าเออ่างเปา
มานะ
สวัสดีครับ วันนี้
สวัสดีค่ะ
เอาไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
ปะอายังไม่สวัสดีใช่ไหมสวัสดีค่ะมือตื้อๆเลย เออ วันนี้ว่าได้ท่าแป้งแต่งหนาเลยค่ะ
อะไร เอาอูได้บังไลฟ์สดเลยดาวอยู่บ่
ไม่ทำไม
หนู
โอเค
อยากจะเอาอูบังไลฟ์สด
ฮะ
โอเค ย่านย่านย่านเนี่ยอูเบิงไลฟ์สดหนูหันดอก
กลัวไม่เซอร์ไพรส์เราบอกอ๋อ
กลัวไม่เซอร์ไพรส์เออ
ไม่ได้ดูทำงานอยู่
งานอยู่
รู้ดาวว่าออกไลฟ์สดบ่
จ้า ปูหนูเอาแต่ปูของหนูอันอันนี้จ้าเอาออก
อ๋อ ปาด หัวอามักเกิบค่ะ
หนูว่าได้เห็นอยู่อันอันคอนโดเกิดยังอันเอาอู
คอนโดเกิบอ่านมา <laughs> อยู่ข้างหลังหนูไลฟ์สดเหรอเนี่ย
จ้า
บัวถ่าย
หนูไลฟ์
ว่าจะ
คลิปต่างคนต่างถ่ายคลิป
สดถ่ายคลิปเหมือนกันเนอะสวยมาก Thank you
เอาอูใส่ได้บ่
ใส่ใส่เดียวกันกับหนูเลยเนี่ยหนูยังถามน้องเขตไปบ้านแม่อุ้มมีใส่ได้ปะล่ะใส่สามเก้า
มันหลวมนิดนึง อันที่หนูซื้อให้สามเก้า
ต้องใส่ ต้องใส่ถุงเท้า
แม่ต้องใส่สอง สองร้อยสี่สิบเออสองสี่ห้า
สองสี่ห้า สองสี่ห้า ประมาณสามแปดโอเค
สามแปดอ่ะอูว่าตีหน่อยนะ
เอา
หนูยังใส่สี่สิบ
รัดรัดเชือกแน่นๆนะก็ ขอบใจร้านมากๆ ขอบคุณมากๆเดี๋ยวจะใส่ใส่ไปตอนเย็นนี่ว่าใส่กระโปรงลาย
ใส่ไปหมดแรง
ใส่เอาไว้ก็ขับบอกไว้
เดี๋ยวก็จะไปรับรอรับแอมมัน เท้าดำลองไม่ได้
ไปหาอยู่โรงเรียนบ่ที่อาอู
ฮะ
ไปหาอยู่โรงเรียนพุ่นบ่
แมนเพราะว่าหนูว่าหน่องกับมามันบ่ค่อยมีโหลดแต่ถุงเท้ามาให้หน่อยสิคะจะลอง
ใส่เปล่าอ่ะ
โอ้ไปรับอยู่อำนาจพุ่น
โดนใช้งานแล้วหนึ่ง
ก็ต้องไปรับน้องอยู่อำนาจแล้วก็จังไงกลับมา
แล้วอันนี้เขาเจ้าเรียนอยู่บ่อูรถอัน
วิ่งแต่มันไม่ค่อยมี
พาน้องมาส่งมอบแล้วค่ะ
อื้อหือ
พาน้องมาส่งมอบเรียบร้อยแล้วถึงมือแม่อุแล้ว
แล้วไม่บอกด้วยว่าจะมาดูหน้าดูหน้าหน่อย
เอาถ้าบอกก่อนก็จะไม่เซอร์ไพรส์เนาะน้อง
อยู่
เออ
บ่อยู่
เกดเนาะ
ถ้า
อยู่ดีๆกันคืออยากมากันเลยมา
ถ้าถึงมืออยู่บ้านนี่ก็แบบว่าจะว่าค่อยทาแป้งแต่งหน้านะคะดำจริงๆนะหนู
เดี๋ยวเอาไปแต่งเอา
อ่า
เอามีการค่ะ
กลับพร้อมพี่ดาวไหมเนี่ย
กลับไหม
ไปพร้อมไหมอัง
กลับไหมนี่
พร้อมพี่ดาวไหม เพิ่นมามือเดียวมือค่ะเพิ่นมาสะบานเลย เล่นผาเด้
ค่ะเบิ่งปะอุลองใส่เบิ่งจ้ะ
เป็นค่ะ
ว่าเพิ่นเล่นผาเล่นนะเฮ็ดกระสุ่มนะ
โอ้ เป็นผู้เดียวนะพออัง
เอ้า
รวมไว้เนี่ย
ก็พอดีได้ละหนูมันคือบ่ใหญ่คือครูนะ
มันเหลือแต่ทรงมั้ง
สวยมากค่ะ
อยากจะส่งหรือเปล่า สวยสวยค่ะ
ใส่กระโปรงสวยๆอยู่บ่สุดสุดไล่มาเลย
มันจะเป็นยังไง
เธอบอกเธอบอก นะ แล้วโอเค
น่ารักเป็นไงมานอนบ้านคืนแรก
น้ำมิจี้นู่นรับตั้งหัวค่ำผมจะว่าหกโมง
คุณยายทวด สวยมาก
บอลหลวมคือครูก่อนไว้แม่
แม่ตัวเออทุกคู่นั่นอยากเป็นลุ่มหลวม
มันเป็นน้ำส้มปลายเกิดมาว่ามันเขียบมันนั้น
บ้านมันก็แบบเดียวกันเนาะหมอนคนละลายซื้อหนูเนาะ
แบบเดียวกันส่งเดียวกันได้เนี่ยแต่คนละไล่
โอ้ย
โอ้ย
สั่งหลานได้หมด ดีใจแต่ว่าก็สั่ง
เอา
เอามาบ่บอกเนาะแม่บ่ได้ทาแป้ง
โอ้ยแต่งงานแป้ง
แต่งหน้า หน้ามันเงียบ
ตอนแรกนึกว่าสิถ่ายให้มาแรง
เออ
ก็เลยว่าเขามาเรื่องก็เลยเขามาเลย
มาซื้อหมูกระทะ
เออ สวยจ้า
พี่แอนซื้อมาให้พี่แอนกิน เดี๋ยวไปปิดคลิปข้างนอกกัน
เอา
อาจจะกินอะไรคืนนี้กุ้งไหมหนูเอ้ยอ่อนกินกุ้งไม่ได้นี่หว่าลืมไป
โอเคค่ะสวยมากขอบใจร้านมาก ที่แรกไอ้ซื้อก็หนูดาวแล้วค่ะเลือกว่าจะเอาลายใดนะว่าเลือกไว้ก็หนูดาวสองลายนะ
เออดาวเฮงรับพัสดุให้หนูหนูเฮงยันแตะเกิดดาวแกงฟ้าวแล่นมาสั่น
เออ จะเป็นคนค่ะ จับทิศเที่ยวว่ะใส่เกือบไปเป็นแก่งแบบเดียวกัน
เขินรุ่นอิหยังไม่ว่าผมจังแต่ว่าเห็นอาวุอันเสื้อ
ฮะ
รุ่นอันนี้เห็นเออดาวมักใส่ เออดาวจะมักเสื้อ
ตรงนี้แหละชื่อรองเท้ามัน
ไหน
นี่ค่ะ
เอ็น แอล วี
ครับ ดีใจ <laughs> กลับพร้อมพี่ไหมนะ
กลับไหม
เออ
ใส่หัว
อ้าวก็ดีใจค่ะ ของขวัญวันเกิดจากหลานน้องตุ้ยเพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะ
อ๋ออังเปาเกือบชนมา
น้องน้องตุ้ยเพิ่นโอนมาให้ตั้งแต่มื้อไอ้
มือวันเกิด
มื้อวันเกิดนะคะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มา
อังเขาบอกกับโอเคกัน
อยากเข้ากล้องด้วยต้องไม่บอก
จ้า
เจ้าอันคลิปนี้ก็ ส่วนเดดาวเขามาเรื่องจ้ะบ่แม่นส่วนดอกมานำเอื้อยดาว
มานำตามมา
เอื้อยดาวอันมาซื้อของจ้ะก็เลยมานำก็เลยลุ
เพิ่มไฟให้แม่นะแม่คือดำมาแท้มื้อนี้มึงอีหลีเด้อหนูหนูแน่มึงในกล่องหนูเขียด
เอ้า มันเป็นน้ำมันซื่อๆน้ำกล่อง
น้ำแสงมันเลย
น้ำแสงมัน
น้ำแสง
มันต้องมาละฝุ่นมันสิแจ้ง
ก็เจ้าสิบินเด้ <laughs> บืบบืบบืบอยู่ว่ามันมันปวดแขน <laughs> การเลยค่ะได้อะไรกินบ้างตอนเย็น
มื้อแรกหนูว่าจะซื้อหมูกระทะกับกุ้งไปหนึ่งหรือว่ากลับ
อย่างนี้อ๋อ
กุ้งแล้วก็ย่างหมู
ไปย่ำก็ได้จ้ะ ว่าจะซื้อไป
อ๋อ
เราจะใครจะเฮ็ดกิน
อ้วน
คลิปนี้ก็เอาของขวัญมาอันของขวัญวันเกิดมาให้อาอูจ้ะ เพราะบ่มีการเตรียมใดๆทั้งสิ้นบ่ได้บอกความว่าสิมา คือสิมาก็มาปุ๊บปั๊บโลด
เออ นี่แหละทามากกับสิมาพออาในสภาพแบบนี้แหละค่ะเวลาอาอยู่บ้านนะบ่ได้ไปใส่ แม้แต่ลิปยังไม่ทาเลย
จ้า อ๋อ
อืม
หนูแฮ่งอั่นแล่นไปเปลี่ยนเสื้อเอ้ยดาวย้านดาวบ่ให้มานำ
อืม
หนูใส่เสื้อกีฬาเด้อตอนแรก
ใส่ เปลี่ยนอยู่สามชุดละมื้อนี้น้องเคส
เออ
จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าก็ขอบคุณทุกคนนะจ้าที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็กดไลก์กดแชร์จ้า เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ารอติดตามคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอิหยังจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย